เคล็ดลับของมิ้นเนี่ยนะคะทำยังไงหุ่นดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วแค่ทานไลท์1เม็ดก่อนอาหารมื้อเช้าเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้นภูษณิศากรภัทรพิชิตนะคะ ปัจจุบันนะคะมิ้นก็ทำงานเป็น Marketing Manager อยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ คือในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ เรา work from home แล้วเราก็ทำงานเป็น Marketing และในส่วนของ Marketing ออนไลน์เนี่ย เราแทบจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยในการมอนิเตอร์ให้กับบริษัทนะคะทำให้เนี่ยรูปร่างเราพังมากๆเลยค่ะ แบบมีในส่วนของตัวที่มีส่วนเกินเยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาหรือว่าช่วงหน้าท้องเนี่ยจะเห็นได้ชัดในช่วงของต้นขาเลยค่ะ ที่มันจะมีในส่วนของเซลลูไลท์เพิ่มขึ้นมาเพราะเราสั่งอาหารเซเว่นนะคะ มาส่งตลอดเลยค่ะ เป็นอาหารเวฟอาหารแช่แข็งว่าเวลาในการที่เป็น marketing เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปออกกำลังกายค่ะมันอยู่คอนโดเนี่ย ฟิตเนสก็ปิดค่ะ เพราะว่าโควิดนะคะเขาไม่ให้ไปใช้ แล้วมินก็ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่าไลท์นะคะ ตัวนวัตกรรมเทคโนโลยีของตัวไลท์เนี่ยเขาสามารถไปทำให้ไขมันที่มันแข็งตัวสะสมอยู่ในร่างกายเราเนี่ยผสมแตกตัวผสมกับน้ำได้ค่ะ แล้วทำให้มันสามารถ burn ออกมาในช่องทางธรรมชาติที่ร่างกายเรามันสามารถขับไขมันเหล่านี้ออกมาได้ค่ะทำให้รูปร่างเราอะค่ะลดลงไลท์เนี่ยค่ะมีข้อดีอันนึงนะคะคือสามารถที่จะเพิ่มการดูดซึมในส่วนของโปรตีนเข้าไปได้ ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราทำให้เราเพิ่มกล้ามเนื้อทำให้เราแข็งแรงขึ้น แล้วมินไม่ได้ไปกังวลเกี่ยวกับน้ำหนักเลยนะคะ เพราะว่าถ้าสัดส่วนเราดีอะค่ะ มันทำให้สุขภาพเราดีขึ้นเอง มันทำให้หุ่นเราดีขึ้นเอง เราก็สามารถมาใส่เสื้อผ้าที่ไซส์เล็กลงได้ และพอมินทานไลท์ไปเรื่อยๆอะค่ะ มันทำให้ทุกคนนะคะทักมินเอง ว่าเฮ้ยมินผอมลงนะ ไปทำอะไรมา ออกกำลังกายหรือเปล่าไปออกที่ไหนหรืออะไรยังไงแบบไหนหรือกินอะไรตัวไหนช่วยค่ะเราก็ทานวันละ1เม็ดเนี่ยง่ายๆมากเลย แล้วผลิตภัณฑ์ไลท์นะคะ ไม่ใช่ตัวยาลดน้ำหนักเหมือนยาลดน้ำหนักทั่วๆไปที่มีขายตามท้องตลาดนะคะ แต่ไลท์นะคะ คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ ที่จะมาช่วยดูแลหุ่นแล้วก็รูปร่างจากภายในนะคะ โดยที่ตัวไลท์เนี่ยตั้งแต่แคปซูลเขาเลยนะคะ ก็คือผลิตจากพืชธรรมชาติสามารถย่อยสลายได้ไม่มีเอฟเฟกต์ต่อร่างกายใดๆ คุณสามารถที่จะรับประทานได้ในทุกๆวัน และออกฤทธิ์นะคะ ยาวนานสูงถึง 36 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครอยากดูแลรูปร่างอย่างถูกวิธีเพื่อสุขภาพของตัวเอง มิ้นอยากให้ไลท์นะคะ เป็นหนึ่งในตัวเลือกควบคู่ไปกับการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆนะคะ ตัวนี้จะทำให้ไลท์เนี่ยนะคะ ส่งผลมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ